ตีสิบเดย์เสาร์นี้เปิดทุกมุมชีวิตของพระเอกมาดเกรียน บอย ปกรณ์
จะมีอยู่คนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับคนนี้แล้วแบบ มันสนุกว่ะมันแบบว่าเวลาทำงานเขาก็เต็มที่จริงจังแต่ว่าพอเบรกกองก็แบบว่าคือขำหัวเราะได้ตลอดมีอะไรให้เล่นตลอดอะไรเงี้ยก็
อืม
ใช่
คือ
ไม่แล้วสุดท้ายแล้วมันพัฒนาได้ไหมหรือยังไงล่ะคุณเดียน่าน่ะ
เรื่องนี้คุณอาผมมีเรื่องเล่าเหมือนกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
คุณแพทคุณพูดคุณสารภาพกับคุณผู้ชมเลย
ว่า
อะไร
คืออย่างนี้คุณแพทเนี่ยนะ
อะไรวะนี่มันรายการใครอ่ะทำไมเหมือนแพทโดนอยู่คนเดียว
หลายคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าคุณแพ
ว่า
เอามันมาทำไมอ่ะ
ทเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในนางเอกของผม
อ่า
นี่แล้วคุณแพทเขาเคยมาสารภาพกับผมตอนถ่ายไปประมาณครึ่งเรื่อง
ว่า
ว่าเขาเล่นกับผมไปครึ่งเรื่องเนี่ยเขาแบบ